คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สูสีในวันนี้ครับ Indiana Fever เปิดบ้านเจอกับ Phoenix Mercury ครับโดยเกมล่าสุดของ Indiana Fever ก็พลาดท่าให้กับวอชิงตันมิสติกคาบ้านครับด้วยสกอร์ แปดสิบสี่ต่อ แปดสิบเก้า แม้สาวสวยเคลนตินคลาร์กครับซุปตาจะกดไป ยี่สิบเก้า แต้มกับ สิบสาม แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอทำให้ทีมชนะครับ เสริมด้วย point guard ตัวเก่งของทีมอย่างเคลซี่มิเชลมี สิบห้า แต้ม สาม รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ส่วนนาริซาสมิธครับ สิบเอ็ด แต้ม สอง รีบาวด์สุดท้ายฟีเวอร์แพ้คาบ้านให้กับวอชิงตันครับ ส่วนผลงานของ Phoenix Mercury เกมล่าสุดก็ชนะมา สาม เกมรวดครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านสอนบัตดัลลัสวิงขาดลอย หนึ่งร้อยต่อ แปดสิบสี่ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดยังเป็นแม่ทัพอย่างเคเลียคอปเปอร์ครับ สามสิบสอง แต้ม ห้า รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ เสริมด้วยเซนเตอร์ตัวเก่งบริตนี่ไกรเนอร์ครับ ยี่สิบสาม แต้ม สี่ รีบาวด์ ส่วนนาตาชาคราวครับมี สิบสี่ แต้มนะฮะ สุดท้ายก็เอาชนะไปได้แบบสวยงามครับ ไม่ยากเย็นอะไรเลยครับ และในเกมนี้ครับ point guard ฝั่งเจ้าบ้านครับ เป็นทางด้านเคลซี่มิเชลเหมือนเดิมลงให้กับฟีเวอร์ดวลกับนาตาชาคราวครับ ซึ่งกำลัง top form เช่นกันครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสี ส่วน shooting guard ในวันนี้ครับ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเคนตินคลาร์ครับสาวสวยนะฮะซุปตาประจำ WNBA ดวลกับเดน่าโทเรซี่ครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องเช็ควันต่อวันว่าจะได้ลงสนามหรือไม่ครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับ ช่วยทั้งรุกและรับเหมือนเดิมสำหรับเคที่ลูสเมนสันดวลกับโซฟี่คันนิงแฮมครับสองคนนี้ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับ ผมให้คะแนนเท่ากัน และ power forward ในวันนี้ฝั่ง Indiana Fever เจ้าบ้านยังคงไว้ใจครับทางด้านนาริซาสมิธเหมือนเดิมครับแต่ศึกหนักสุดๆ ต้องดวลกับมหาเทพอย่างเคเลียคอปเปอร์ครับ ตำแหน่งนี้เคเลียคอปเปอร์ถือว่าเหนือกว่าชัดเจน และแน่นอนครับ ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับ ยังคงใช้อาริยาบอสตันนะฮะยืนเฝ้าแป้นเหมือนเดิม ดวลกับนาตาชาแม็กครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับ นาตาชาแม็กไม่ได้เหนือกว่าบอสตัน และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้าน Indiana Fever ครับประกอบไปด้วยเคลซี่มิเชลเคนตินคลาร์กเคที่ลูสเมนสันนาริซาสมิธและอาริยาบอสตัน ส่วน Phoenix Mercury ครับประกอบไปด้วยนาตาชาคราวครับเดน่าโทเรซี่โซฟีคันนิงแฮมครับเคเลียคอปเปอร์และนาตาชาแม็ก ทางด้าน Indiana Fever ครับชนะ เก้า เกมแพ้ไป สิบสี่ เกมครับก็รั้งอันดับ สี่ ครับในสาย Eastern Conference ส่วน Phoenix Mercury ครับก็รั้งอันดับ สี่ เช่นกันครับชนะ สิบสอง แพ้ สิบ ครับอยู่ในสาย Western Conference การดวลกันระหว่างเคนตินคลาร์กครับกับทางด้านเคเลียคอปเปอร์ในวันนี้ครับโดยซูเปอร์สตาร์สาวเคนตินคลาร์กขวัญใจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ครับอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด แต้มต่อเกมในซีซั่นนี้ และเปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มหาเทพเคลียร์คอปเปอร์ครับกดไปถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงลิ่วอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ field goal ครับถือว่ามีความแม่นยำสูงมาก ทัศนะของจานเจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นบาสที่มีความสูสีอย่างยิ่งครับอันดับ สี่ เหมือนกันทั้งสองทีมครับเพียงแค่อยู่กันคนละสายคนละกลุ่มเท่านั้นเองครับ Indiana Fever เพิ่งจะแพ้มานะฮะในเกมล่าสุดครับส่วน Phoenix Mercury ชนะมา สาม เกมรวด ดูเรื่องโมเมนตัมของทีมแล้วนี้ผมชอบทีมเยือนมากกว่าน่าจะบุกมาชนะได้เกิน สอง แต้ม ยืนฝั่งเคเลียคอปเปอร์ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ